อันนี้คืออะไรเอ่ย
ลูกไม้ครับ
อันนี้เป็นลูกไม้เหรอคะ
ต้นละร้อยครับ
อ๋อ ตรงนี้ต้นละร้อยนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ อ๋อ แล้วตรงนี้ล่ะคะ
ลูกไม้เหมือนกันครับ
ลูกไม้เหมือนกัน และอย่างนี้ล่ะคะ เปิดราคาไว้ที่ ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ อันอันนี้มีชื่อไหม
ไม้หมดเลยครับ
นี่ลูกไม้หมดเลยเหรอ แล้วอย่างนี้ล่ะ
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งนะ อุ้ยลูกไม้ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้เพชรสีไหม
ใช่ครับ
คะ
ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งแล้วครับ
โอ้พอเริ่มด่างแล้วนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับลูกไม้ครับ
คล้ายทศกัณฐ์เนาะแล้วอย่างนี้ล่ะคะ
ครับ ร้อยหนึ่งครับ
อย่างนี้ราคา อันนี้ก็ลูกไม้
ครับร้อยหนึ่งครับ
อย่างอย่างนี้ก็ร้อยนะ
ครับ
ส่วนมากราคาตรงนี้ต้นละร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ก็ลูกไม้เหรอ
ครับ
โอ้ อย่างนี้ราคาราคา
ครับยังไม่ได้ขายครับ
อันนี้โชว์
เอามาเถอะครับ
โชว์ไว้ก่อน <laughs> อันนี้ยังไอ้ข้างบนนี้ยังไม่ขายเหรอ
ใช่ครับมันเป็นลูกมันเป็นมันเป็นไซส์เหมือนกันครับที่มันโตก่อนโตกว่า
เอามาโชว์ อ๋อ อ๋อ คือเราเอามาตั้งให้ดูนะคะ
เอาให้ดูครับให้ดูว่ามันใหญ่เป็นยังไงคนบ้านๆครับ
ร้านนี้มีใบก้ามปูมาขายด้วยนะคะ อย่างนี้ถุงเท่าไหร่คะใบก้ามปู
สิบบาทครับ
สิบบาท โอ้ ราคาน่ารักจังเลย นี่ค่ะบอล อืมบอลบอลเดือนนี้ราคาน่ารักมากเลยค่ะ ดูค่ะ ห้าสิบบาทหนึ่งร้อย เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท น้องฝากเบอร์โทรร้านได้นะ เบอร์อะไรคะ
ครับศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าแปดครับ
สองเก้าแปด
สี่สี่เก้าหนึ่ง
สี่สี่เก้าหนึ่ง โอเคค่ะ ถ้าท่านใดสนใจไหมน้องเขานะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ แล้วอีกอย่างนะ ถ้าอยู่ใกล้แถวนี้ก็สามารถมาเลือกมาเลือกชมเลือกช็อปกันได้นะคะ ตลาดปลาสวยงามบ้านโป่งค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะ โอ้ จันประกายดาวอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้นอยู่ที่ราคาอยู่ตรงป้ายนั่นแหละครับ
อ๋อ
อ่ะ
ราคาอยู่ที่ป้ายค่ะ
หกพันห้า
หกพันห้าร้อยบาทค่ะ จันประกายดาวสวยๆค่ะ ดูสีเขาค่ะ ต้นนี้ราคาหกพันห้าและต้นนี้
หกพัน
ต้นนี้หกพันค่ะ ต้นนี้ห้าพันห้า อู้ดูค่ะ จันประกายดาวแล้วไซส์เล็กลงมาแล้วคะ
อันนี้สามพันสามพัน
สามพันนะคะ ตรงนี้แล้วหูช้างต้นนี้ล่ะคะ
ครับ สองพัน
สองพันบาท แล้วอันนี้คืออะไรคะอาจารย์เนี่ย
อันนั้นจันเงิน เอ๊ะเอ๊ะจันนาคจันนาค
อันนี้ อันนี้จันหน้านะคะ
ครับ
และจันหน้านี่เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
หกร้อย
หกร้อยแล้วนี่คืออะไรคะ
เสน่ห์จันขาว
อันนี้จันขาวเหรอคะ
ครับ
จันขาวไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นั้นสามร้อย
และนี่ล่ะคะ
อันนี้จันหอมแปดร้อย
จัน จันหอม อัน อันนี้คือก้านเขาจะหอม หัวเขาจะหอมเลยใช่ไหมคะอาจารย์
หอมหมดเลยครับ
ใช่ไหมคะ
นะ
อ๋อ แล้วจันหอมนี้ แปดร้อย อันนี้กวักทอง โอ้สามพันบาทค่ะ
ครับ
สามพันบาท อันนี้ทศกัณฐ์ใช่ไหมคะ
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์อย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้พันห้า
พันห้าแล้วข้างบนนั่นค่ะ
อันนี้เทพอัศราสามพันห้า
เทพอักษราสามพันห้าและนี่ค่ะ
หลวงละไอ้นี่
รัตนสินปะคะ
รัตนสิน
ราคาเท่าไหร่คะสามพัน
สามพัน นี่เอจองถนนต้นละสองร้อยห้าสิบ
หนุมาน หนุมานจองถนนนะคะต้นละสองร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ
มีอยู่หลายกระถางค่ะจองถนนค่ะเพื่อนๆตรงนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะและนี่ล่ะคะอาจารย์เนี่ย
มีอยู่สี่ อันนั้นมนต์สวรรค์
อันนี้มนต์สวรรค์นะคะ
พรสวรรค์พรสวรรค์
พรสวรรค์
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแล้วถาดนี้ล่ะคะ
ฐานนั้นสองร้อยลูกไม้
ถาดนี้ ถาดนี้เป็นลูกไม้หมดเลยนะคะ
ครับ
ราคาสองร้อยบาทค่ะเป็นนางฟ้าไปแล้ว
นางฟ้าครับ
นางฟ้าตรงนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สองร้อย
สองร้อยแล้วต้นนี้คืออะไรเอ่ย
หงฟ้า
หงฟ้า
สองร้อย
อืมหงฟ้าก็ไม่ค่อยเจอค่ะ หงฟ้าก็นานๆเจอค่ะสองร้อยบาทค่ะ แล้วต้นนี้ล่ะคะอาจารย์ต้นนี้เหมือนกันไหม
นั้นลูกไม้
อันนี้ลูกไม้เหรอคะ
สองร้อยนางพีตัวนี้สามร้อย
แล้วหลวงราชล่ะคะ
หลวงราชสามร้อย
เมืองใหม่
พันหนึ่งครับ
แล้วทศกัณฐ์ไซส์นี้ค่ะมีอยู่สามต้น
พัน พันเดียวครับ
หนึ่งพันบาทนะคะทศกัณฐ์ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆหนึ่งพันบาทค่ะมีอยู่สามต้นค่ะ
ครับ ภูเปรันห้าร้อยลูก
ไอ้นี่คือกูเปรันนะคะ
ครับ
ยักษ์กูเปรันค่ะตรงนี้ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้คือชายชน
ชายชน
ชายชนไซส์อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับ
และเล็กลงมาเท่ากันไหมคะ
อ่าอันนี้สี่ร้อย
สี่ร้อยมีสองราคานะคะมีสองราคาสี่ร้อยกับห้าร้อยค่ะ
สองต้นนี้ห้า
อันนี้หนุมานเผาลงกา
อ่าเผาลงกาครับ
เผาลงกาอันนี้น่าจะใช่นะสี่ต้นนี้นะคะ
สี่ต้นใช่ครับ
สี่ต้นเผาลงกาอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยมัคควานรังสรรค์ค่ะมีอยู่สองต้นเนาะ
สามร้อย
สามร้อยบาทและตรงนี้คือไก่ลูกไม้อันนี้
ลูกไม้ ต้นละร้อย
ต้นละร้อยตรงนี้ตรงนี้ร้อยหมดเลยนะคะ
ตรงถาดนี้ร้อยหมดเลย
ค่ะนี่ร้อยหมดเลย
หกร้อยค่ะ
หกร้อยนะคะมีอยู่สามต้นค่ะ
หกร้อยถ้าจะสีด่างก็ราคาเดียวกัน
อันนี้เพชรเจ็ดสีใช่ไหมคะหกร้อยเหมือนกันค่ะมีอยู่สามกระถางค่ะ
ใช่ค่ะ
และอันนี้คือ
บนสวรรค์ค่ะสามร้อยห้า
มนต์สวรรค์สามร้อยห้าสิบโอเคค่ะ
อ๋อศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสองแปด
แปดสองแปด
หกเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
หกเก้าศูนย์หนึ่งโอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ
ค่ะ ร้านป้าเกวียน
อ๋อค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะบอนสวยๆค่ะ เดือนนี้ราคาบอน drop ลงมาเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะร้านนี้ส่วนมากจะเป็นไม้ด่างนะคะ ร้านนี้ไม่มีบอนสีค่ะจะเป็นไม้ด่างค่ะ ราคาสองพันนี่คือ
อ่าช้างเหลืองจ้า
หูช้างเหลืองใช่ไหมคะสองพันบาทค่ะแล้วจานประกายดาวอย่างนี้ล่ะคะไซส์นี้
ประกายดาวสองพันห้าครับ
สองพันห้า
อ่า
แล้วและไซส์ข้างในค่ะ
อ่าไซส์นี้สองพันครับ
แล้วถัดลงมานี่
อันนี้สามพันห้า
อุ้ยต้นนี้สวยจังเลยอ่ะ
มีลูกด้วยนะ อ่านอนอเล็กแทงจากตาล่างครับ
อ๋อ อันนี้สามพันห้านะคะ
ใช่ครับ
และนี่คืออะไรคะเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยเขาชื่ออะไรคะ
ดำด่างครับก้านดำด่างกระดาษก้านดำ
ก้านดำอ๋อ
ครับ
นี่เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันและไซส์เล็กนี่เท่าไหร่คะ
ใช่ สี่พันครับ
แล้วถัดมานี่ค่ะ
อันนี้สี่พันอันนี้เจ็ดพัน
นี่สี่พันเจ็ดพัน
อันนี้หกพันห้าอันนี้ไม้
อันนี้หกพันห้า โอ้สวยจังเลย
ชิ้นตาชิ้นตามีไข่หลายไข่แล้ว
อ๋อ
ครับอันนี้เจ็ดพันครับ
อันนี้เจ็ดพันนะคะ
ครับ
แล้วโชคเก้าชั้นตรงนี้ล่ะคะ
พวกกระชันนี้ต้นละสามร้อยครับ
มีด่างไหมคะมีเออ
มีครับ เนี่ยครับด่างน้อย
ดูโชคเก้าชั้นตรงนี้ค่ะดูค่ะโชคเก้าชั้นตรงนี้สามร้อยบาทค่ะ
ร้อย
ด่างแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นโชคเก้าชั้นด่างนะคะ
วันนี้น่าจะหมดครับตัวกระชัน
ราคาเบามากเลยอ่ะ
อ่าวันนี้นะ
อ๋อ สามร้อยบาทค่ะดูค่ะ และตรงนี้คืออะไรเอ่ย
อ่าบอนนาญี่ปุ่นครับ
อันนี้บนนาญี่ปุ่นนะคะมีสองต้นใช่ไหมคะ
ต้นละสองร้อยครับ
ต้นละสองร้อยบาท
ได้
และนี่คือ
ช้างเหลืองครับไม้ไข่
อันนี้ก็ช้างเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม้ไข่ต้นละห้าร้อยบาทและนี่คืออะไรเอ่ยนี่
ต้นละห้าร้อยใช่ครับ
ห้าพันบาท
อ่า ซันโตโซมา
ซันโตราคาห้าพันบาทและนี่ค่ะ มอนใช่ไหมคะ
มอนใช่ครับไตรกรสองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อยบาทเหมือนกันไหม
เอาโบเอาโบฮอลแลนด์ครับ
ออโบฮอลแลนด์
อันนี้พันพันสองพันห้าครับ
พันสองอันนั้นพันห้า โอ้ อันนี้คือด่างขาวหูช้างด่างขาว
อ่าโอเคครับ
โอกิโอกินว่าต้นละพันสองค่ะดูค่ะสวยๆค่ะ
ต้นละพันสอง
และนี่คือจานอะไรคะพี่เนี่ย
อ่าจันตะโกลบกายครับ
ราคา
ต้นละพันสองเหมือนกันครับ
พันสองเหมือนกันนี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า
หาโพ
ครับ
ราคา
ราคาพันเดียวครับ
พันเดียวและนี่ล่ะคะ
จันเงินครับ
จานเงินราคา
ตัวนั้นเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย
สตรอเบอรี่สามร้อยกับสี่ร้อยครับ
สามร้อยกับสี่ร้อยนะคะอืม แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
โมจิโต้ต้นละสามร้อยครับ
ต้นละสามร้อย และนี่ค่ะ
โอนมาสามร้อยครับ
เบอร์มาสามร้อยนะคะ โอเคค่ะ
ครับเป็นพ่อค้าปลาครับมาขายต้นไม้
ค่ะเบอร์โทรก็ตามนี้นะคะ
ตามนี้เลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะบอนสีสวยค่ะ น้องตรงนี้เป็นบอนมีชื่อไหมคะ
ไม่มีครับ เป็นลูกไม้หมดเลยครับ
ถาดนี้นะคะ
ได้ครับสองถาดนี้เลย
ด้านหน้านี่เป็นลูกไม้หมดเลยนะคะ และอย่างนี้อย่างลูกไม้อย่างนี้น้องจำหน่ายอยู่ที่ต้นเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆลูกไม้สวยๆค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ แปดสิบบาท ดูค่ะ
ไม้ด่างปลาเปิดก็มีนะ
อันนี้อันนี้จะเป็นด่างเปิดๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ดูค่ะราคาแปดสิบบาท เนี่ย ราคาบอนตอนนี้ราคาน่ารักมากเลยค่ะแปดสิบบาท แล้วอันนี้มีชื่อไหมคะ
อันนี้เป็นลูกไม้หมดเลยครับเป็นลูกไม้ที่ผสมขึ้นมาใหม่
อ๋อแล้วอย่างนี้ไซส์ใหญ่อย่างนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะ
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สองร้อยอันนี้มีชื่อไหมคะถาดนี้
อันนี้มีชื่อครับ
ถาดนี้มีชื่อนะคะ ถาดนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ไอ สามร้อยบาทครับ
สามร้อยนี่คือชื่ออะไรคะสีเหลืองนี่
อันนี้เป็นอันนี้ไม่มีชื่อครับส่วนส่วนนี้จะมีชื่อ
อันนี้ไม่มีชื่อ มีอะไรมั่งเอ่ย
อันนี้มีหมอสีน้อย
หมอสีน้อย
พระโค พระโคคารานะ
พระพโมคคลานะ
ใช่พระโมคคัลลานะ
อ๋อแล้วก็อะไรคะ
แล้วก็มี อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณแล้วถัดมาค่ะไปกลมๆนี่สีน้ำตาลจ้ะ
อันนี้เหรอครับเลือก อันนี้
จ้ะ ใบสีน้ำตาลใหญ่ๆเนี่ย
อัน อันนี้เป็น อะไรมนต์สวรรค์ครับ
มนต์สวรรค์นะคะ
อืม
คือคือถาดตรงนี้ราคาสามร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วบอนใบยาวนี่มีชื่ออะไรคะ
เศรษฐีริมหน้าครับ
เศรษฐีริมนาคอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้เปิดไว้ที่แปดร้อยครับ
แปดร้อยแล้วถัดมานี่ค่ะ
เป็น อันนี้เป็นดวงอมพร
ดวงอภรราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย อัน
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ห้าร้อยเหมือนกันครับ
ห้าร้อยแล้วถัดมานี่ค่ะ
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
อันนี้ลูกไม้ราคา
ราคาอยู่ที่สามร้อยครับ
สามร้อยแล้วต้นนี้ค่ะมีชื่ออะไรเอ่ยสวยมาก
อันนี้เป็นสมบัติสยามครับ
สมบัติสยามเปิดราคาไว้ที่
ใช่ครับ แปดร้อยครับ
แปดร้อยแล้วถัดมาค่ะ อ่ะอย่างนี้ราคา
สามร้อยเหมือนกันครับ
สามร้อยแล้วต้นนี้ค่ะ
เป็นลูกไม้เมล็ดครับ
ลูกไม้เมล็ดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ลูกไม้เมล็ดนะคะ
ใช่ครับ
ราคาสามร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วต้นนี้ค่ะสวยมากมีชื่อไหม
ต้นนี้ไม่มีชื่อครับเป็นลูกไม้เมล็ดเหมือนกัน
โอ้อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะคะ
ต้นนี้สองร้อยเหมือนกันครับ
ต้นนี้สองร้อย
ใช่ครับ
ลูกไม้
ลูกไม้ครับ
โอ้ ฉัน
โชคชั้นเป็นตัวนี้เป็นตัวด่างข้างชมพูครับ
ด่างชมพูนะคะ
ใช่ครับตัว
อย่างนี้น้องเปิดราคาไว้ที่
สี่พันครับ
สี่พันบาทนะคะ เพื่อนดูดูบอนน้องเขาค่ะ น้องฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
ห้าห้าสามศูนย์
ห้าห้าสามศูนย์
ครับ
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจไม้น้องเขานะคะโทรมาสอบถามได้นะคะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะ อสงไขยนี่เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะห้าพันห้านะคะ อุ้ยดูอสงไขยต้นนี้ค่ะราคาห้าพันห้าอันนี้มีชื่อไหม สาววารินอย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบแล้วนี่ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้ของขวัญค่ะ
ของขวัญราคา
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบอันนี้ขุนไกร ราคาเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้า
สี่ร้อยห้าสิบถาดนี้เป็นลูกไม้หรือบอนมีชื่อคะ
อันนี้กะลาโหงค่ะ
กลาโหมราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบและนางเสือดาวใช่ไหมคะ ราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เป็นหยกกำมะหยี่เป็นลูกไม้
หยกกำมะหยี่ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบและลูกไม้ต้นนี้ล่ะ
ลูกไม้ต้นนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแล้วถาดนี้มีอะไรมั่งเอ่ย
อันนี้ไม้ใบหอกดำค่ะพอโตแล้วเป็นใบหอกจะดำเลย
อ๋อใบหอกดำใช่ไหมคะเป็นลูกไม้นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบและถัดมานี่ค่ะ
อันนั้นเป็นลูกไม้
นี่ลูกไม้นะคะ
สามร้อยห้าสิบ
ราคา ร้อยห้าสิบนะคะ และนี่ค่ะ ไม้เปิดๆสวยๆนี่
อันนี้ลูกไม้ต้นละร้อย
อ๋อนี่ลูกไม้ต้นละร้อยอ๋อ
อันนี้สองร้อยห้าสิบลูกไม้ผสมเอง
นี่สองร้อยห้าสิบอ๋อนี่ลูกไม้ผสมเองนะคะ
ค่ะอันนี้ไก่เศรษฐี
อืม ไก่เศรษฐีราคา
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
อันนี้อัมพรสองร้อย
อัมพรสองร้อย แล้วแล้วถัดไปค่ะใบใบยาวๆขาวๆอ๋อลูกไม้ผสมเองสองร้อยนะนี่
อันนั้นลูกไม้ค่ะลูกไม้ผสมสองร้อย อันนี้ลูกไม้ค่ะ
นี่ก็ลูกไม้นะคะ ดูลูกไม้ต้นต้นนี้ค่ะก้านดำกระดูกเขาชัดมากเลยค่ะอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วแล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้ช้างไทยค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ช้างไทย
ช้างไพรนะคะช้างไพรก็ไม่ค่อยเจอค่ะอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่
อันอันอันอ่า สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะช้างไพรค่ะต้นนี้ค่ะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงนี่ราคา
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทค่ะ อันนี้บานชื่น
เจ็ดร้อยห้าสิบ
บานชื่นเป็นบอนกาบนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะเพื่อนๆบานชื่นก็นานๆเจอค่ะแล้วต้นนี้ค่ะต้นนี้ต้นนี้ค่ะ
ไม้ผสมเอง
ลูกไม้ผสมเองต้นนี้ราคา
สองร้อย
สองร้อยนะคะ
ไม้ผสมเองปลูกรวมๆสองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะแล้วต้นนี้ค่ะ
ต้นนั้นสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบค่ะลูกไม้เหมือนกันแล้วต้นนี้อู้สวยจังจังหวัดจังหวัด
จังหวัดระยอง
ระยองค่ะเท่าไหร่นะ
สามพัน
สามพันค่ะระยองค่ะระยองก็นานๆเจอค่ะเพื่อนๆจังหวัดระยองดูค่ะสวยมาก แล้วต้นนี้ค่ะ
นั้นเขาวีซักค่ะ
ทวีทรัพย์ราคา ทวีทรัพย์ราคาสี่ร้อยห้าสิบค่ะ ดูค่ะดูบอนร้านนี้ค่ะบอนร้านนี้ โดยเฉพาะบานชื่นนี้ค่ะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนานๆจะเจอค่ะบอนกาบชื่อบานชื่นค่ะสวยมาก ดูบานชื่นต้นนี้
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสามเจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ด สามเจ็ดเก้าสามเจ็ดศูนย์เก้าโอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจไม้ร้านนี้นะคะโทรสอบถามมาได้ค่ะตามต้นไหนอยู่นะคะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะร้านนี้จะมีแดงอินโด แล้วก็จันประกายดาวค่ะ จันประกายดาวมีหลายต้นหลายกระถางเลยนะคะ จันประจันประกายดาวอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ สามพันห้ามีสองกระถางนะคะ อันนี้ก็สามพันนะคะจันประกายดาวและไซส์นี้ละคะ
นี่ก็สามพันจะมีสองต้น
สามพันนะคะกระถางนี้มีสองต้นค่ะเพื่อนๆดูค่ะมีสองต้นค่ะอันนี้ก็สามพันนะคะ ไอ้ตรงนี้
สองพันห้า
นี่สองพันห้า
สองห้าหมดเลย
แล้วตรงนี้สองพันห้านะคะ สองพันห้าแล้วต้นนี้ค่ะต้นนี้อู้สีชมพู
นี่สามพัน
สามพันนะคะ และนี่ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้สามร้อยครับ
สามร้อยและด่างเหลืองหูช้างนี่ล่ะคะ
อันนี้สองพันห้า
สองพันห้าและนี่ค่ะ
สองร้อยครับ
สองร้อยนะคะมีหลายกระถางนะคะราคาสองร้อยบาทนี่ค่ะแล้วแดงอินโดใช่ไหมคะ
ผมพันห้าครับ
พันห้านะคะมีสองต้นนะคะ ข้างหลังแดงข้างหลังแดงอินโดคืออะไรคะ
เป็นเลสฮาวายครับ
อย่างนั้นราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทดูค่ะเพื่อนๆดูจันประกายดาวสวยๆค่ะดูค่ะ น้องฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
เจ็ดห้าแปดแปด
เจ็ดห้าแปดแปด
ครับผม
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจันประกายดาวสวยๆนะคะใครตามเก็บอยู่นะคะโทรมาสอบถามน้องเขาได้ค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะ อุ้ยดูบอนร้านนี้สิคะดูบอนร้านนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูราคากันค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้คือเศรษฐีพันล้าน
ค่ะ
เศรษฐีพันล้านตรงนี้มีอยู่สี่กระถางนะคะอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยบาทนะคะโอ้เพื่อนๆดูค่ะเศรษฐีพันล้านเจ็ดร้อยบาทค่ะแต่ละต้นสวยมากและอสงไขยอย่างนี้ละคะ
อสงไขยถ้าเป็นต้นนี้พันห้าค่ะ
ต้นนี้ พันห้าและเล็กลงมาค่ะ
ต้นนี้พันสองค่ะ
พันสอง
หกร้อยค่ะ
หกร้อยนะคะแล้วนพเก้าตรงนี้ค่ะต้นเล็ก
นพเก้าต้นนี้หกร้อยค่ะ
หกร้อยแล้วนี่ค่ะ
ต้นนี้แปดร้อยค่ะ
โอ้ยดูหน้าต้นนี้ค่ะเพื่อนๆสีชมพูเด่นชัดมากเลยค่ะ และนี่ค่ะดารานพรัตน์
ดาราพันห้าค่ะ
พันห้า
ค่ะ
แล้วข้างหลังนี่ค่ะวิมานรัก
อันนี้ อ่า วิมานรักต้นนี้เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยวิมานรักก็นานๆเจอค่ะเพื่อนๆวิมานรักค่ะเก้าร้อยบาทและถัดมานี่ค่ะ
เพชรสุวรรณโชติค่ะ
เพชรสุวรรณโชตินะคะ
ค่ะสามพันสามร้อยบาทค่ะ
อู้ สามพันสามร้อยค่ะเพชรสุวรรณโชติค่ะเพื่อนๆดูค่ะ ไซส์นี้เราไม่ค่อยเจอค่ะ แล้วถัดมานี่คือเพชรเหมือนกัน
เพชรสุวรรณใช่ค่ะ
ไซส์นี้เปิดราคาไว้ที่
อ่า ต้นนี้สองพันแปดค่ะ
สองพันแปดนะคะ
อ่า
แล้วนี่ค่ะเจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ สามร้อยค่ะ
สามร้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วบางใหญ่ต้นนี้ค่ะ
บางใหญ่ต้นละอ่า ต้นนี้ก็สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยอันนี้ก็บางใหญ่เหรอคะเพราะคนละห่น้าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช ใช่
อืมแล้วแล้วหน้านี้ล่ะคะ
ราคาเท่ากัน ราคาเท่ากันค่ะ
เท่ากันนะคะ
ค่ะ
แล้วพญามุจรินต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้สองพันสองร้อยบาทค่ะ
สองพันสองร้อยค่ะพญามุจรินค่ะหุ้มทองตรงนี้ค่ะมีอยู่หลายกระถาง
ได้เลยค่ะศิลาหุ้มทองถ้าเป็นหน้าสีแดงแบบนี้หกร้อยบาทค่ะ
หน้าแดงนี่ หกร้อยแล้วหน้าเขียวล่ะคะ
อ่าสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยนะคะหน้าเขียวนี่ราคาสองร้อยค่ะเพื่อนๆส่วนหน้าแดงตรงนี้หกร้อยบาทค่ะศิลาหุ้มทองค่ะ
คือเดือนกันยาค่ะ ทั้งหมดนี้เดือนกันยา
อันนี้เดือนกันยานะคะ อ๋อกันยาเดือนกันยากับเดือนเมษานี่ใบเขาจะกลมเหมือนกันเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่เดือนเมษาเป็นอันนี้ค่ะ
อืม
อันนี้เดือนเมษาอันนี้เดือนกันยาค่ะ
อันนี้เดือนกันยานะคะเปรียบขอเปรียบเทียบหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ได้ได้ค่ะนี่
โอ้
เมษาจะเป็นแบบนี้
นี่คือเดือนเมษาค่ะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
อย่างเดือนเมษานี่เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
อ่าสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยแล้วเดือนกันยาแล้วคะ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะคะเดือนกันยาเดือนกันยาตรงนี้มีอยู่หลายต้นค่ะเพื่อนๆดูค่ะ
ค่ะ
ดูค่ะมีอยู่หลายต้นบางต้นหน้าก็ออกแดงชัดมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้หน้าก็จะออกเขียว
ใช่ค่ะ
แต่สวยแน่นอนโตขึ้นมาเนาะ
ไอโซนต้นละอ่าสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบแล้วของขวัญล่ะคะ
ของขวัญต้นละสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทนี่ค่ะบอนกาบ
อ่าต้นนี้ดาราพันธุ์ต้นนี้
ดาราพันธ์นะคะ
ใช่ค่ะต้นนี้ห้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อนี่ ห้าร้อยบาทค่ะกาบดาราพันธ์ค่ะอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่
อ่า สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะถ้ากลพระเกียรตินี่เปิดราคาไว้ที่
อ่า สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบแล้วมหาไทยอย่างนี้นะคะ
มหาไทยต้นละสองร้อยบาทค่ะ
มีสองต้นนะคะมหาไทย
ค่ะ
อืมแล้วองค์หญิงทอฝันนี่นะคะ
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะแล้วพี่กระเกลือไซส์เล็กนี่ล่ะคะ
อ่าสองร้อยห้าสิบค่ะ
ดูค่ะเพื่อนๆพี่กระเกลือสองร้อยห้าสิบค่ะไซส์เล็กค่ะแล้วไซส์ใหญ่ล่ะคะ
ไซส์ใหญ่ห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อยบาทนะคะอันนี้คือ
มงคลทรัพย์ค่ะมงคลทรัพย์มีหลายต้นเลยต้นละสองร้อยบาทค่ะ
มงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์สองร้อยบาทค่ะเพื่อนๆดูค่ะมีอยู่หลายต้นนะคะมงคลทรัพย์แล้วต้นนี้ค่ะ
ค่ะอันนั้นขุมทองค่ะ
ขุมทองราคา
ขุมทองห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อยบาทแล้วบอลแล้วบอลแข้งต้นนี้ค่ะบอลกาบต้นนี้ค่ะ
อ่าอันนั้นเทพหลงก็ห้าร้อยบาทค่ะ
เทพหลงฤดูค่ะเพื่อนๆห้าร้อยบาทค่ะ หอกอะไรนะ
หอกสัตตโลหะ
หอกสัตโลหะ
ค่ะ
ดูค่ะเพื่อนๆนานๆเจอค่ะ
อ่าต้น
ถ้าเขากัดสีเต็มแล้วเขาจะออกแดงเข้ม
มันจะ ใช่แดงเข้มอ่าผิวสัมผัสเหมือนกำมะหยี่เลยค่ะ
โอ้ ใช่ไหมคะ
ใช
อู้สีเขาเริ่มมาแล้วค่ะ
่ อ่า
ดูค่ะอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่
สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาท
ค่ะ
สองร้อยบาทเฉลยศึกค่ะเพื่อนๆนานๆเจอค่ะสองร้อยบาทค่ะ แล้วชายชนลุ้นอย่างนี้ล่ะคะ
นั้นอาถาดนั้นแปดสิบบาททุกต้นเลยค่ะ
ถาดนี้นะคะราคาแปดสิบบาทค่ะเพื่อนๆดูค่ะแปดสิบบาทค่ะแปดสิบบาทโอเค
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าห้าสี่หนึ่งค่ะ
เก้าห้าสี่หนึ่ง
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจไม้ชนิดไหนตามอะไรอยู่นะคะโทรมาสอบถามได้นะคะบอนสีสวยราคาเบาๆค่ะตอนนี้โทรมาสอบถามกันค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดปลาสวยงามบ้านโป่งนะคะเราออกมาถึงตรงนี้เก้าโมงกว่าค่ะเก้าโมงเช้านะคะผู้คนก็เริ่มออกมาเดินแล้วนะคะ คนเริ่มออกมาเดินแล้วตลาดก็ไม่ได้เงียบอย่างที่คิดนะคะวันนี้เรามาวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ ขนมจีนร้านนี้อร่อยค่ะ อร่อยมาก ก่อนกลับบ้านก็แวะซื้อของ แวะซื้อของอร่อยๆกลับบ้านไปทานกันนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ตามกันต่อนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปอัปเดตราคาบอนสีไม้ด่างที่ไหนนะคะ ตามต่อคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ